เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับคนจริงไม่ใช่ เอ ไอ ครับทุกคนแห่ชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันอย่างล้นหลาม ที่วัดประชานิมิตรอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆหลายคนหลุดโฟกัสครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยังไม่ขึ้นเวทีเลยนะครับมีแม่ฮักท่านหนึ่งครับนำมาลัยน้ำใจมามอบให้ หนึ่งหมื่น บาทครับทุกคนโอ้โหน่าจะเป็นศิลปินคนเดียวในโลกนี่แหละที่ยังไม่ขึ้นร้องเพลงหรือว่ายังไม่ได้จับไมค์ขึ้นโชว์นะครับก็ได้รับมาลัยน้ำใจแล้วสำหรับเมื่อคืนนี้บรรยากาศครับทุกคนที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อคืนนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็แห่มาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันอย่างถล่มทลายให้ภาพบรรยายเลยนะครับและเมื่อคืนนี้ความน่ารักของอิงเพชรบ้านแพงประทับใจผู้จัดประทับใจเจ้าภาพสุดๆนะครับน้องไปนั่งขายบัตรขายตั๋วครับทุกคนอยู่หน้างานปรากฏว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านเนี่ยก็เข้าไปถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ลงรูปกันอย่างล้นหลามครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือได้ว่าครับมาลัยล้นคออีกเช่นเคยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนก็เป็นแม่ฮักท่านหนึ่งครับที่นำเงินไปมอบให้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ต้องบอกว่าน่ารักกับทุกคนจริงๆนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านเพจดังอย่างหมอลำสตอรี่พี่โอ๊ตครับได้เขียนร่ายยาวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอกว่าครบรอบสามปีในวงการอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยมหัศจรรย์ผู้สร้างปรากฏการณ์นับไม่ถ้วนถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินหมอลำลูกทุ่งที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือแฟนๆขนานนามบอกว่าสาวน้อยมหัศจรรย์นะครับล่าสุดก้าวเข้าปีที่สามแล้วในเส้นทางวงการบันเทิงอย่างภาคภูมิและผลงานที่น้องเนี่ยสร้างความสำเร็จมาอย่างนับไม่ถ้วนตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งพิสูจน์ความสามารถรอบด้านทั้งการร้องการเล่นบนเวทีการแสดงและเสน่ห์บนเวทีที่สะกดใจผู้ชมทั่วประเทศจากศิลปินดาวรุ่งสู่การเป็นขวัญใจแฟนเพลงทุกเพศทุกวัยนะครับงานโชว์แน่นตลอดปีกระแสความนิยมพุ่งแรงทุกเวทีที่ขึ้นการแสดงนะครับที่น่าทึ่งไปยิ่งกว่านั้นปัจจุบันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีอายุเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นแต่สามารถสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้อย่างน่าชื่นชมด้วยการมีบ้านมีรถเป็นของตัวเองจากหยาดเหงื่อและความสามารถของน้องล้วนๆนะครับกลายเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่เป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยไม่เพียงแค่ความสามารถการแสดงแต่ความมุ่งมั่นตั้งใจและความมีวินัยและความอดทนนะครับแล้วก็รู้จักวางเป้าหมายในชีวิตคือหัวใจสำคัญที่ทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงยืนหยัดในวงการได้อย่างสง่างามจนกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่และแฟนเพลงจำนวนมากก้าวเข้าสู่ปีที่สามแล้วนะครับจึงไม่ใช่แค่หมุดหมายของเวลาแต่คือบทพิสูจน์นะความสำเร็จของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ที่ยังคงเดินหน้านะครับสร้างคุณภาพและก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆให้กับแฟนเพลงที่ได้ติดตามกันนะครับนี่คือข้อความครับทุกคนที่เพจดังอย่างหมอลำสตอรี่ได้ลงเอาไว้ผ่านแฟนเพจนั่นเองครับทุกคนพี่โอ๊ตก็เขียนเอาไว้ได้ดีมากๆเลยนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยสร้างปรากฏการณ์นับไม่ถ้วนแต่ที่แน่ๆหลายคนอาจจะลืมมองอายุของน้องไปนะครับน้องอายุยังน้อยๆอยู่เลยครับทุกคนยังไม่ยี่สิบปีเลยนะสิบเก้าปีเท่านั้นแต่สามารถสร้างบ้านนะครับซื้อรถให้กับคุณพ่อคุณแม่ ทำตามความฝันของตัวเองได้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรักษามาตรฐานของตัวเองนะครับทุกคนนั่นก็คือระเบียบวินัยในการทำงานแล้วก็ความน่ารักการวางตัวต่างๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้น้องก็ยังวางตัวได้ดีมากๆสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็น่าชื่นชมมากๆครับปัจจุบันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือเป็นโมเดลเนาะตัวอย่างให้กับศิลปินรุ่นใหม่นะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้มีศิลปินรุ่นใหม่เกิดขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับแต่ทุกคนเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามีพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นไอดอลนี่แหละครับทุกคนเนาะน้องก็มาสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหมอลำเช่นเดียวกันครับจากการที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งตาดำๆครับทุกคนมาสมัครหลังฮ้านหลังเวทีและต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งดังเร็วมากๆดังแบบก้าวกระโดด เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศเนี่ยแห่มา support น้องรักน้องนะครับก็เกิดกระแสดราม่าครับทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ยอมรับตั้งแต่แรกหากพูดถึงในช่วงแรกๆครับทุกคนเราพูดได้เลยเนาะอันเนี้ยคือมันเปลี่ยนไปละสามปีที่น้องอยู่นะครับจะมีกลุ่มหมอลำกลุ่มหนึ่งครับที่เหมือนกับคอยโจมตีน้องตลอดนะทุกคนแต่ปัจจุบันนี้กลุ่มหมอลำตรงนี้เนี่ยเขาหันมารักน้องแล้วก็ชื่นชมในความสามารถน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยสามารถเปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนความคิดของคนเนี่ยได้จนถึงปัจจุบันนี้ก็ถือว่าน้องเก่งมากๆเลยนะครับทุกคนเพราะว่าสามารถลบคำสบประมาทได้นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะก็ถือว่าปัจจุบันนี้นะครับน้องก็ยังวางตัวน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนะครับทุกคนและปัจจุบันนี้โอ้โหดึงดูดคนนะครับให้มาชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยได้เยอะแยะมากมายอีกเช่นเคยนะครับและตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นหมอลำคนเดียวเลยที่เข้าถึงง่ายที่สุดอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีหลายหน้าที่มากๆนะทุกคนเวลาที่ไปวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหรือว่าไป on tour กับคอนเสิร์ตหมอลำเนี่ยหนึ่งเลยอุ๋งอิ๋งจะมาขายบัตรช่วยเจ้าภาพครับทุกคนนี่คือความน่ารักของน้องนะครับอย่างเมื่อคืนนี้ก็ช่วยขายบัตรเจ้าภาพจนแบบว่าโอ้โหคนเข้ามาชมกันอย่างเนืองแน่นนะครับและที่สำคัญเลยคือน้องจะ check sound ทุกครั้งและช่วงเวลาที่ check sound เนี่ยเหมือนเป็นการดึงดูดให้แฟนคลับแฟนเพลงมาชมน้องด้านหน้าเวทีนะครับทุกคนแล้วก็การโชว์ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าโชว์ได้อย่างสง่างามแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดจริงๆนะครับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ทุกคนแทบจะไม่มีเค้าเดิมเลยสำหรับการโชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าตอนนี้นะครับน้องก็พัฒนาตัวเองได้อย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับก็ต้องขอชื่นชมมากๆแล้วก็วันนี้นะครับเพจต่างๆก็ได้มีการลงข่าวนี้กันหลายต่อหลายเพจครับทุกคนก็ถือว่าน้องครองหน้าสื่อนะครับแล้วก็ยังเป็นขวัญใจมหาชนอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็ตอนนี้หลายคนบอกว่ารอผลงานรอผลงานใช่ไหมทุกคนผลงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตอนนี้ก็จะมีภาพยนตร์หอบฝันนะครับเห็นบอกว่าเร็วๆนี้จะมีการถ่ายทำเพิ่มเติมด้วยนะครับแล้วก็ผลงานเพลงใหม่ที่บอสโจเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่ากำลังจะเข้าห้องอัดเร็วๆนี้ด้วยกับพบหมอหน้าฮ้านใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็รวมถึงผลงานเพลงที่ร้องคู่กับพ่อโจต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนว่าการหาเวลาไปเข้าห้องอัดสำหรับอุ๋งอิ๋งเนาะถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะมี่มองว่าเพราะว่าน้องไม่ค่อยมีเวลานะครับงานโอ้โหงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีทุกวันนะครับเต็มเดือนทุกเดือนครับทุกคนก็ถือได้ว่าการเข้าห้องอัดแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเป็นวันๆเนาะทุกคนอย่างการ ซ้อมอะไรต่างๆน้องก็น่าจะมีการซ้อมอยู่แล้วแหละสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเวลาที่น้องขึ้นไปบนรถตู้อะไรต่างๆก็น่าจะมีการแกะเพลงนะครับแล้วก็เตรียมเข้าห้องอัดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็ต้องมารอติดตามผลงานของน้องกันนะครับทุกคนก็ถือว่ามาสร้างปรากฏการณ์จริงๆนะครับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอิมข่าวกระแสนะครับ
ตอนที่เข้ามาที่แรกอะความคิดหนูอะหนูบ่ได้คิดว่าหนูสิมาเด่นมาดัง แล้วก็ บ่ได้คิดว่าเจ้าของสิมาดังขนาดนี้ แล้วก็ขอขอบคุณ น้องๆเอื่อยๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมาใหม่ขอบคุณที่ เห็นหนูเป็นไอดอลคนหนึ่งว่า หนูคิดว่าหนูเฮ็ดมานี่ก็คือเฮ็ดมาดีที่สุดแล้ว สู้มาคือแบบสู้มาสุดแล้วนะคะ จนมื้อหนึ่งอ่ะหนูมีบ้านมีรถ ตั้งแต่หนูบ่มีหยังเลยหนูก็คิดอยู่ว่าเฮ็ดจังใดหนูจังสิมี จังสิมีคือเขาจังซี่ ลางเทื่อเจ้าของไปร้องเพลงตามตลาดนัดจังซี่ก็ก็รู้สึกว่า ถ้าถามว่าหนูอายบ่จังซี่หนูบ่ได้อายเลยเด้อค่ะ เพราะว่า บางคนอาจจะคิดว่า เหมือนขอทานจังซี่แม้เวลาไปร้องเพลงตามตลาดนัดจังซี่แต่ว่าแต่ว่าในความคิดของหนู แต่ว่าในความคิดของหนูอ่ะหนูว่า หนูบ่ได้เป็นขอทานเพราะว่าหนูเอาเสียงล่ำเสียงร้องให้เพิ่นแลกด้วยน้ำเหงื่อน้ำแรงหนูอ่ะ แลกเสียงเพลงให้เพิ่นฟังจังซี่เพื่อได้มาสิบบาทยี่สิบบาทจังซี่หนูก็โอเคแล้วค่ะเพราะว่า อยากทำให้ทุกคนมีความสุขบ่อยากให้มีความเศร้าค่ะในชีวิต ฮักทุกคนนะคะแล้วก็ฮักฮักทุกคนเด้อที่เขามาใหม่ขอบคุณเด้อที่เห็นหนูเป็นไอดอล
นี่คือศิลปินที่พ่อโจเว้าคนแรกว่า ไม่มีเงื่อนไข แล้วแต่พ่อเลย หนูพร้อมสู่พร้อมอยู่เคียงข้างพ่อเสมอไป พ่อโจก็ดีใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมาเห็นการพัฒนาของหนูแล้วก็จากมือแรก ที่มาสมัคร แล้วมาถึงทุกวันนี้ หนูมีแฟนๆหัก หนูมีอนาคตที่ดี หนูมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทั่วประเทศและทั่วโลกก็ขอให้ลูกรักษาคุณงามความดีไปตลอดได้ลูกเด้อรักษามาตรฐานเจ้าของไว้